ถึงเวลาที่คณะกรรมการทั้งสามท่านจะต้องตัดสินใจนะครับระหว่างน้องกุ๊กไก่คนสวยของเรากับน้องพลอยสาวน้อยน่ารักของเราคนนี้ ใครจะได้นั่งบัลลังก์เป็นคนต่อไปต้องตัดสินใจแล้วครับ พี่อ๊อฟครับ
ผมเลือก ยังคงเป็นกุ๊กไก่ครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
จริงๆนะ
เขินเขินจริงๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
สมาย แต่ว่าสองคนทำออกมาได้ดูดีครับเข้ากันได้ดีฮะ
ขอบคุณครับ น้องโบน้องเหมียว
โอ้ยเพลงนี้ นะแจ้งเกิดครับน็อกเอาท์แน่ๆฮะ
โอ้ สุดท้ายครับพี่ยิ่งยงครับ
ลุลีร่มนี้มืดมน
เตรียมซาบซึ้งกันเข้าไว้
มากับบทเพลงซึ้งๆเลยนะครับวันนี้จับคู่กันแบบน่ารัก
น่ารัก
<laughs>